โอ้โหได้อีกกระจุกแล้ว โอ้โหเยอะเลย สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เราอยู่กันวันที่สิบแปดเมษายนนะครับนี่ จะพามาดูตอนนี้เห็ดห้า เห็ดห้าหรือว่าเห็ดตับเต่านะครับกำลังออกเดี๋ยวพามาดูกัน นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมครับนี่โอ้เห็ดห้า หรือเรียกว่าเห็ดตับเต่านะครับ นี่โอ้ตรงนู้นก็มีโอ้นี่ดอกตูมอยู่ตรงนี้อีกนี่นี่ โอ้ตรงนี้อีกเดี๋ยวมาเก็บกันก่อนนะครับเห็ดห้าเห็ดห้า ดอกตูมๆนี่เห็นไหม โอ้โห เก็บก่อนนะครับ โอ้โหเวลามาเก็บเราต้องระวังนะครับเพราะบางทีจะเหยียบโดนมันเพราะว่า สีของเขาเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ ทำให้มองเห็นได้ยากนะนี่ โอ้เห็ดห้าเห็ดห้า เอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ยติด โอ้ ดูดิครับ ดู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  โอ้โอ้ยมีท่ากินด้วย ไปไปไป นี่ทุกคนดูดิโอ้โหออกเป็นกลุ่มเลยนะ เดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อน โอ้โหเดี๋ยวค่อยปาดตีนทิ้งนะครับ ตรงนี้อีก ไอ้ ไอ้ยา โอ้ ดู โอ้ เห็ดห้าเห็ดตับเต่า มีดอกตูมนี่อีกนะ ต้องระวังเหยียบมัน นี่โอ้ โอ้นี่อีกดู เยอะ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 นี่อีกโอ้ เดี๋ยวผมเก็บก่อนนะ โอ้ดูดิ นี่โอ้โหได้อีกกระจุกแล้ว โอ้โหเยอะเลย นี่ทุกคนเยอะมากเลยนะครับนี่กลุ่มเดียวนะครับเนี่ยบริเวณต้นว่า ต้นว่าหรือทางภาคเหนือเรียกว่าต้นห้านะครับ อุ้ยนี่มันติดกัน ผมก็จะปาดตีนเห็ดทิ้งบริเวณนี้แหละครับเพื่อให้มันขยายพันธุ์ต่อไป มันจะได้มีเผื่อเชื้อรามันติดอยู่บริเวณโคนเนาะ ราเห็ดจะได้ขยายพันธุ์บริเวณนี้ต่อ เห็ดห้าทางภาคกลางจะเรียกว่าเห็ดตับเต่านะครับ แต่ว่ามันจะมีเห็ดตับเต่าสีออกเหลืองๆแบบนี้เนาะ เป็นสายพันธุ์ของทางภาคเหนือนะครับ ก็คือเห็ดห้านั่นเอง โอ้ โอ้ นี่ทุกคน ได้เยอะมาก ในกระมังนี่อีก โอ้ เห็ดห้าเห็ดห้า นี่ทุกคน เราต้องเดินดูให้ทั่วนะครับ เนี่ยมันมาออกอยู่บนเนินดินแบบนี้อีกเห็นไหมล่ะครับเห็ดห้า เอ้ยดอกนี้แข็งๆเลยนี่ เห็ดห้าหรือว่าเห็ดตับเต่า โอ้แข็งกรุบๆเลย อ่า นี่เห็ดห้า นี่แหละครับได้เต็มกระมังเลยเห็นนะ เนี่ยแกงได้เป็นหม้อเลยนะเห็นนะโอ้ เห็ดห้าเห็ดตับเต่า